นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตัวนี้ หน้าตาภายนอกนะคะ ขอบก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตำแหน่งปุ่ม รูหูฟังนะคะ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยจะตรงกันกับของแท้เลยนะคะ กล้องนะคะ แล้วก็ลำโพง ตัวนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ก็ฝาหลังเนี่ยก็จะมีลายนะคะ เหมือนของแท้เลยนะคะ หน้าจอก็จะมีลายเหมือนกันนะคะ เราลองเปิดเครื่องนะคะ ไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นะคะ บูทโลโก้ออกมาก็จะเป็น Samsung Galaxy S4 นะคะ นี้หน้าตา interface เบื้องต้นเหมือนกันเลย ตัวคลื่นสัญญาณข้างบนนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเด๊ะ เข้าไปดูข้างในกัน เข้าไปดู 3G กันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้ 3G ได้ของคลื่นไหนกันบ้างนะคะ Setting เดี๋ยวรอให้มันเซิร์ชหาสัญญาณกันสักครู่นะคะมาแล้วนะคะ ตัวนี้ 3G นะคะ ได้ของ DTAC นะคะ ขึ้น 52003 นี่คือตัว 3G ขึ้น 2001 ตัวใหม่ของ AIS นะคะ ตัวนี้เป็นคลื่นของ TOT ได้ 3G ตัวนี้ของ True H นะคะ ของ True นะคะนี่ก็สรุปได้เลยค่ะ ก็คือคลื่นทุกค่ายนะคะ ของไทยเนี่ยรับ 3G ได้หมดเลย ใช้ 3G ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้ อันนี้ใช้ DTAC อยู่นะคะ ขึ้นเป็นตัว H แล้วนะคะ ตัวนี้ลองมาดูเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็น 4.2.2 Jelly Bean นี่ Jelly Bean เลยนะคะ แท้เลย ตัวเมนูเนี่ย เหมือนการจัดเรียงแล้วก็สีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนของจริงเลยนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ จะเหมือนกันเลย เราลองมาดู สเปคนะคะ ใน AnTuTu กันบ้าง ทีนี้จะไปดู information นะคะ Memory size นะคะ อยู่ที่ อันนี้นะคะ RAM CPU ตัวนี้ SD card นะคะ แล้วก็อันนี้ Camera ความชัดของกล้องเนี่ย ถือว่าชัดมากนะคะ อยู่ที่ 10 ประมาณ 13 ล้านนะคะ พิกเซลนะคะ ชัดกว่ากล้องดิจิตอลบางตัวอีก <laughs> ชัดมากนะคะ ค่ะ ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะคะ ก็มาลองกล้องกันดูนะคะว่ามันชัดขนาดไหน อันนี้ ตัวนี้สามารถ ซูม in ซูมเอาได้จากหน้าจอเลยนะคะ การสัมผัสหน้าจอเลย เหมือนของจริงเลย เนาะ ค่ะ ลองมาดูนะคะว่ามัน ชัดขนาดไหน อันนี้ดีกว่า ตัวเล็กมาก ลองถ่ายดูแล้วกันนะคะ มือสั่นอีกอันหนึ่ง ค่ะ ลองมาดูรูปที่ได้นะคะว่าตัวเล็กขนาดนี้ ซูมได้แค่ไหน เอาอีกไหม ชัดมากนะคะ นี่ ลากินไป นี่ ก็ถือว่าสะดวกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า ใครใช้ไปถ่ายตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขี้เกียจจดอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายเอกสาร ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซูมอ่านได้เลยเต็มที่นะคะ ก็ถือว่าชัดมากค่ะ ความลื่นนะคะ ถือว่าลื่นมากค่ะ สวยมากแล้วก็ลื่นมาก นะคะ smooth มาก ลองเข้าไปดูแอปพลิเคชันบ้างนะคะว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ยเล่นได้ไหม อันนี้ดาวน์โหลดเกมเป็น 3D มาค่ะ เข้าไปเลทเฉยเลย แม่ค้าก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่า ก็จะพยายาม ไปทางไหนเนี่ย โอ้ไม่ใช่ อ้าวโดนยิงแล้ว อ้าว <laughs> ตายเฉยเลย โอเคค่ะ เข้าไปดูไอ้ที่เราเล่นเป็นบ้างก็ได้ <laughs> ออกเลยนะคะ หรือว่าจะเข้าตัว ลองดูความลื่นดูนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ พอคร่าวๆแล้วกันนะคะ คลิปบอร์ดเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้ ดีมากๆเลยนะคะลอง ตัว คาเมล่า 360 องศากันบ้างนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาเนาะว่าตัวนี้กล้องกลับหัวหรือเปล่า แอปพลิเคชันอะไรอย่างงี้กลับหัวหรือเปล่า ไม่กลับนะคะ แน่นอนตัวนี้ ถ่ายให้ดูเลย นะคะ ก็แต่งได้ เหมือนกัน แต่งแบบไหนแบบมัวแบบขาวดำแบบอะไรเงี้ย ก็แต่งได้นะคะ ตอนนี้กล้องไม่กลับหัวนะคะ ก็ถือว่างานใช้ได้เลยค่ะตัวนี้ นะคะ สมราคาของเขาเลยเนาะ ก็หวังว่าคงจะจุใจกันนะคะ ส่วนโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ปกติ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็ต้องขอ ลืมอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ เอาเคสมาให้ลองด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเคสของ S4 เลย นะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูเนาะ นี่นะคะ ก็พอดีเป๊ะเลย นะคะ ค่ะก็ ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ